จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบตั้งโต๊ะนะครับ ที่มีเส้นออกมาเยอะครับ ที่เราเห็นใช้ที่เขาใช้ตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ จะเป็นยี่ห้อ Numa นะครับ รุ่น N93 นะครับ รุ่นนี้ scan rate 2,000 scan rate นะครับ ก็อ่านได้เร็วเลย แล้วก็มีเส้นออกมาทั้งหมด 24 เส้นนะครับ ก็จะมีพอร์ต USB นะครับ วิธีการใช้ก็แค่เสียบพอร์ตเข้าไป เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ต้องลง driver ใดทั้งสิ้นนะครับ เครื่องจะมีแสงออกมาแบบนี้ ก็สามารถอ่านบาร์โค้ดได้เลยนะครับ อ่านได้ทั้งบาร์โค้ดเล็กบาร์โค้ดใหญ่นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับบาร์โค้ดสแกนเนอร์ที่เราต้องกดยิงนะครับตัวนี้จะเป็น auto แสงมาเลย เพียงแค่เราเอาบาร์โค้ดครับผ่านหน้า เครื่องก็จะอ่านแล้วแบบลักษณะนี้นะครับ บาร์โค้ดเล็กๆก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา บาร์โค้ดใหญ่ก็ง่ายเลย ก็จะมีสาย USB ให้นะครับ ความยาว 2 เมตรนะครับข้างด้านบนจะเป็นไฟนะครับ ถ้าสแกนได้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สถานะ standby จะเป็นสีแดง ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท ESS SYNTECH นะครับ เบอร์ 025301613 นะครับ ขอบคุณมากครับ